สวัสดีครับ พบกับช่องลุงตู่ Channel นะครับ วันนี้มาขุดปู พอดีพาน้องมาขุดปู มาเจอหนอง หนองกันนาครับ เห็นหนองมีปลา ก็เลยไม่ได้ปูครับมาจับปลาก่อน
ยังมากกว่า
<laughs> แล้วค่อยขุดปูทีหลังเฮ้ยเรียบเรียบเรียบตับนี่นี่นี่
อุ้ย ไปชน
ตกจอยไปชนใหญ่ เดี๋ยวนี่ซะ เดี๋ยวมาดูครับจับปลาในหนอง
โอ้ยมดแรงเลย
น้ำแห้ง
เดี๋ยวเขาไปเอาอีกก่อน
แล้วค่อยไปขุดปูเอาปลาก่อนครับ หมายนี่เขาเรียกว่าหมายวิ่งใช่ไหมเรียม
ไม่รู้
หมายวิ่งครับหมายวิ่ง เจ้าของมาคือวิ่ง ตักไงได้เหลี่ยม
เอามือกระกวยเข้าไป แล้วก็เอานี่เอา
ไม่ได้ไงมีด ตัวเลยตัวเลย
โอ้โหตัวปลาดุกปลาเต็มเลยอ่ะ
มา
จับไม่ได้
ดูครับดู ได้ไหมได้ไหม
ได้
นั่น จับปลามือเปล่าครับ
แมงกะตัวปลาดุก ปักมือปวดชิบหายเลย
มันไปจอย
นะตัว
ฮะ
ได้เร็วก็ได้หนูอีก นะตัว
น้องปลาเต็มเลยนี่นี่นี่นั่นนั่น นี่ ขุดปูครับเจอหนอง เอาปลาก่อนค่อยเอาปู เห็นไหมเรียบ
โอ้
อุ้ยได้แก
ตัว
ฮะ นี่ คนน้อยครับ อย่ามาใส่ นั่น นี่ ได้จริง <laughs> เลี้ยว
ตัวใหญ่ไหม
นี่
อ้าว
ได้อีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยดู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 
จับปลามือเปล่าครับจับปลามือเปล่า น้องมันเข้าท่อไปแล้วครับ จับในท่อ น่ะกระจอย โอ้ยสองตัว เอ้ยไปหลอดตัวนึง เฮ้ย เอา เอ้ย ช่อนอีกแล้วครับ หลายตัวละ
น่าจะปลาดุก
ดูครับน้องเอามาจากในท่อไปตักมาในท่อ
น่าจะปลาดุกเอาช่วยกล้อง
เดี๋ยวไปหาพุดปูต่อครับ จากที่ว่า ได้ปลาแล้วเราไปหาปูทีนี้ เป็นไงท่านเรียบ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย เดี๋ยวไปดูนะครับจะมีปูให้พุดไหม ไปครับ เลาะคลองครับเลาะคลอง ไหนตัวปู ไหนอะ ตัดเลย เหนื่อย นู่น มันตัวใหญ่งี้เมีย
ตัวใหญ่
พอมีแรงคุดหนึ่งเลย หน่วยร้ายคุดเหนื่อย จะพอ10ตัวยังหยับ
ประมาณ เกือบแล้วว่า อุ้ย3-4รูเลยนะตูตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะรูไปนั่นก็มีรูมานี่ก็มี
เห็น แต่ตอนนี้นะไม่มีแรงคุดแล้ว กำแขนไปหมดแล้ว
นี่นะรูใหญ่ๆตรงนั้นน่ะมาก เต็มเลยตามขอบเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยหนังเสียละเอ้ยนั่นน่ะยับ
เละ
เอา
เว้ยเห็นตัวแล้วปะใช่ไหม
เห็นละเออนั่นแหละ อีก5ตัวพอเลย เหนื่อยละ
ตัวน้อยด้วยครับตัวนี้
ได้อยู่ นี่รูนี่
นี่อีกรูนึงอ่ะ
ไหน โอ้โห ไอ้รูนี่เหมือนจะเหนื่อยเถอะ
นี่ด้านนี่อีกตัวนึงนี่
รูนี่มันจะเหนื่อยเถอะลึกมันใหญ่เถอะ
อุ้ยเดี๋ยวมัน
มันคือจะเหนื่อยเลยเหลี่ยมมันลึกมันใหญ่โผล่โอ้ยลึกใหญ่หรอวะ
ลึกดอกตัวใหญ่
เอานี่เนาะเอารูใหญ่เนาะ
นี่ ขุดรวบกันให้หมดน่ะนะตัว
โอ้โห
โอ้ยตานายนั่งขุดทั้งวันเห็นเจ๊อ่ะ
ปล่อยปลาได้เลยเลยขุดรวบกัน
ฮะ ใช่ อุ้ยนะตัว ก็ถึงมันแล้ววันนั้นอ่ะ อุ้ยไม่ใหญ่ดอกตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไรดอก บอกแล้วมันไปหากัน
โอ้ยน่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่โดนแล้วโดนในกามโตแล้วอย่างงี้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พอดี
กามโตวะนี่จ้ะ กามโตเลือกกามจิ๋ว
โอ้ ใหญ่อยู่ นี่
กามโตอันนี้เขาเรียกกามโตแล้วนะตัว
เพิ่งหนีบกันเถอะ วิธีการจับปูนะครับ เห็นปูเดินนะครับจับงี้เลยนี่ หนีบมือ <laughs>
<laughs>
ไหนอีก
ฝังเลยเหรอ
ผักเหนื่อยไอ้พันเหลี่ยมสักที แล้วตีอย่าปลอมรอ เหลี่ยมดู น่ะ
แม่เกือบปูเว้ย
ไม่เคยผูกเอาละเหลี่ยม พักเหนื่อยโอเค
อุ้ย
เหลี่ยม เฮ้ย ได้ไหม เอาให้ได้นะ
รูหาย
อ่านมืด
นี่ไงรู
ได้ไหมก็แบบเอ้า ขุดทั้งล่างๆในก่อนเนี่ยขุดเปิดนาน
ไหน
เอออูไม่ได้กินดอก ไม่ได้ไปดักหนูดอก
แม่ดินเหนียวกักเลย
เนี่ย
มันเข้าถัง
เอ้าดูความรุนแรงไง ถึงยัง
ยัง
ถึงยัง
ยัง เดี๋ยวแป๊บนึงตัวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวก่อน
ถึงกระโปรงมันยัง มีตัวยัง สื่อเขาจะไปบนเด้อ พูดยากปะนี่ เขาขายให้ก็จะบนแบบแพง มา
รูลงไป คือมันลึกได้ละอีรู รับปูตาย อุ้ยยังไงกบเก็บกบเก็บเลย
เฮ้ยถึงแล้วมั้ง
ฮะ
ถึงยัง
ไก่ถึง
เฮ้ยนี่ถึงแล้วเดี๋ยวดูดู นั่นเดี๋ยวหลังมันเออนั่นเดี๋ยว
ไหนกันไหน
ใช้ใส่อยู่
ไหน
ได้ไหม
รูละอยู่ไหน
อยู่เข็นเลย
รูหลอกนี่ ใช่ไหม
นี่นะ นี่นะตัวมัน
ยังงามเลย
ได้ ฮะ
24
24
ใช่
ได้มากเถอะ มันจะขุดหมด เฮ้ย โดนไม้แล้ววะ ไอ้นี่วะอันนี้
ของคันเบ็ดใน
โดนอะไรดูเอาละ
ฮะ อันนี้ก็รู้หน่อยตัว ลงคันเบ็ดในรู
จะเป็นลม
เอาอยู่
เหนื่อยละ
ไปนู่น ดูนั่นด้วยนี่ดูหลอกกว่านี่ ดูหลอกกว่านี่ ลงไปยิงหน่อยยิงหน่อยใหญ่เลยดีแล้วนะ
ได้ครับ แล้วเจ็บกระโพงมัน นี่กระโพงมัน นะ นะ เอ้ยแตกจ้อย
เอาเลยเดี๋ยวเอาเลย ตรงนู้นได้24 25 โล แตกแล้ว